สวัสดีค่ะวันนี้เรามาผัดกระเพราคอหมูอบนะคะอันนี้นะคะคอหมูอบที่เราอบเมื่อวานนะคะเอาที่เหลือนะคะเราก็มาทำเป็นกระเพรานะคะคอหมูอบนะคะนี่นะคะเครื่องปรุงนะคะมีพริกนะคะพริกแดงนะคะแล้วก็ตำนะคะแล้วก็ใส่อุปกรณ์หมดนะคะเครื่องปรุงรสนะคะซอสหอยอยู่ในนี้นะคะเวลาผัดเราก็เทลงไปในกระทะทีเดียวนะคะนี่นะคะอันนี้เราก็ใส่นี่ก่อนแล้วก็มานี่แล้วก็มาผักสองชนิดนะคะก็มีถั่วนะคะเอาของในตู้เย็นนะคะมาทำนะคะจะได้มีผักนิดๆไม่ใช่ว่าเราจะใส่หมูอย่างเดียวนะคะเราใส่ผักนะคะไปด้วยนิดหน่อยนะคะก็นี่ก็เป็นนะคะกระเพรานะคะคอหมูอบนะคะของเรานะคะเนี่ยแซ่บหลายๆนะคะเราที่จริงเราหั่นเป็นชิ้นใหญ่นะคะเรามาเปลี่ยนเป็นชิ้นเล็กๆนะคะเพราะเรากินเป็นกระเพราใช่ไหมคะกระเพราคอหมูอบนะคะก็ ให้อร่อยไปด้วยกันนะคะนี่นะคะเดี๋ยวเราจะเอานี่นะคะเติมน้ำมันในกระทะไปใช่ไหมเสร็จเราก็ใส่พริกไปก่อนนะคะพริกนี้นะคะที่เราปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มาใส่ คอหมูอบนะคะแล้วก็มาใส่นะคะผักนะคะกะเพรานะคะอ้าวเดี๋ยวเราไปทำกันได้เลยนะคะว่าสีสันออกมาจะเป็นยังไงนะคะอร่อยไม่อร่อยก็ดูนะคะการผัดหรือว่าการทำนะคะค่ะไปทำกันได้เลยนะคะเดี๋ยวพอเสร็จจะได้เห็นนะคะอยู่ในกระทะนะคะ ค่ะไปด้วยกันเลยนะจ๊ะนี่ค่ะผัดกะเพราคอหมูอบนะคะ ใส่กะเพราเยอะๆ แซ่บเลยค่ะ เห็นไหมคะคอหมูอบ ชอบกินกะเพราเยอะใช่ไหมใส่ไปเลย ใส่ไปเลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะผัด ให้เข้มข้นนะคะ ไม่รู้มันเดี๋ยวขอลองชิมก่อน ติดปากเฉย นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะ เราจะไม่มีเค็มนะคะ เพราะมันก็เค็มในตัวของมันอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวขอเอาน้ำปลาก่อน นี่น้ำปลาอยู่นี่นะคะ เพื่อปรุง ค่ะ เหยาะไปอีกนิดนึงนะคะเหยาะอีกนิดนึง เอาไปเก็บตั้งที่เดิม ค่ะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อย ค่ะเรียกกระเพราคอหมูอบของเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวตักใส่จานปิดแก๊สก่อน ปิดแก๊สไปนะคะ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะคะหนึ่งกระทะนะคะ นี่ค่ะ เรียกกระเพราคอหมูอบนะคะ นี่อร่อยแซ่บหลายๆเลยจ้ะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะกะเพราคอหมูอบนะคะแซ่บหลายๆนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะขอทุกท่านจงมีความสุขค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกัน ไลฟ์ต่อไปหรือคลิปต่อไปนะคะ เพราะจะจามอีกแล้วนะคะเนี่ย นี่นะคะ เป็นหมูอบนะคะอบในหม้อนะคะ อบแบบแซ่บๆเลยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ แซ่บขนาดไหนก็ลองกินค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุบ๊ายบายจ้า มากินข้าวกะเพราคอหมูอบนะคะนี่นะคะ จานใหญ่ๆเลยนะคะ กะเพรานะคะนี่ หมูนะคะคอหมูอบนะคะ เราก็มาราดข้าวเป็นข้าวจานเดียวนะคะ มากินกันค่ะ ราดข้าวจานเดียวจ้า อร่อยนะคะ คอหมูอบ อบจงเหลืองนะคะแล้วก็มาทำเป็นกะเพรา ราดไปเลยค่ะ ของมาขาย2 โล 50นี่ไม่กี่ใบหรอกค่ะ เราใส่ถั่วกับกะหล่ำปี ลงไปนะคะแล้วก็ใส่ใบกะเพรา ให้ถึงเครื่อง กินกันได้เลยจ้า เรียกกะเพรา ข้าวราดกระเพราก็เป็นกระเพราเลย รสไข่เงาะ
ซื้อเงาะกินเปล่า
ก็อร่อยมากเลยนะคะข้าวค่ะ
ไปซื้อดิไป ตังค์ซื้อ
หลายอยู่ ค่ะอร่อยมากนะคะ เขาอยากให้ไปซื้อเงาะนะคะไลฟ์อยู่
อะไร4 โล 100เหรอ
เนี่ยค่ะมาชิมเลยค่ะอันนี้เป็นกระเพราหมูกรอบเอ้ยไม่
เดี๋ยวลอง ซื้อได้ไหม
หมูหมักนะคะกระเพราหมูหมัก
ข้าวเหรอ เออแป๊บ
ค่ะ
ไอ้มะนาวแป้นเปล่าที่เขาแบบนั้นเปล่าบางทีมันไม่ใช่นะไอ้มะนาวเปลือกหนามันไม่นะไม่ใช่
อร่อยอร่อยนะคะ
เปรี้ยว ถามว่าเนี่ย
ค่ะ อร่อยค่ะ ของขายเยอะมาก
จอดเปล่าวะ มันต้องจอดตรงนี้เนี่ย เอากิโล
เผ็ดเผ็ดหน่อยค่ะ กำลังกินข้าวเผ็ด ไอ้นี่เป็นหมูอบ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมนะคะจงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายจ้าสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะ ไปกินคอหมูอบนะคะคอหมูอบ อบด้วยหม้อไฟฟ้า อร่อยขนาดนี้น้ำจิ้มแซ่บๆเลยเห็นไหมคะเนี่ยเข้าปากได้เลยค่ะ อร่อยค่ะ